เอาเสีย
ไม่มีน้ำมะขามนะเดี๋ยวใส่มะขามไปก่อน อะไร มันต้องใส่ที่จริงเราต้องเป็นน้ำมะขามนะครับ
อันนี้ก็ระดับนะครับผู้หมวดประสานนะฮะคนนี้ก็ต้องบอกว่ายูทูบเบอร์นะฮะ เป็นยูทูบเบอร์ของบุรีรัมย์เหมือนกันนะคนนี้
มะนาวมะนาว
มันคือเป็นมันกินมันคือเป็นเปรี้ยวแต่เสีย
เปรี้ยวคักเลยบอกหน้าตัวนี้ เปรี้ยวหอมคักเลยล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงช้าๆเด้ออันนี้เจ้าเห็นยังใส่ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง อันเดี๋ยวตะกอยยกให้ตัวนะเอา
เดี๋ยวท่านซีมก่อน ซีมก่อนต้องซีมก่อนดิ ปรุงน้ำให้มันซีมให้มันแสบๆก่อนจัง เขาจังเอาบักฮุงลงไปยั่ว เดี๋ยวปรุงน้ำก่อนจริงๆมันต้องมีน้ำบักขามกับน้ำนี้ก่อน มันสิแสบจังหน่อย
มาชิม แป๊บนึงแป๊บนึงชิมช้าๆช้าๆแป๊บนึงชิมใหม่ชิมใหม่ เอาตักช้าๆช้าๆเอาก็ใส่ขึ้นแป๊บนึง เอาชิมใหม่ <laughs> เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
โอ้
เอาชิมใหม่ชิมใหม่ เป็นไงคือไหม
มันจะเอาเค็มไปปลาร้าตัวนี้จะเค็มนิดนึง
ปลาร้า ปลาร้าอันนี้ปลาร้าได้
ปลาร้าอะไรไม่ใช่สีพรใช่ไหม
ไม่รู้แล้ว
เอาใส่มะนาว
อันนี้สรุปเค็มบ่
เค็มนิดนึงอยู่แต่เดี๋ยว
เอาตัดเปรี้ยวบ่
เดี๋ยวเปรี้ยวนิดนึงเดี๋ยวก็น้ำตาลใส่
ผมว่าถ้าใส่ส้มตำมันจะได้พี่เสีย
ฮะ
ผมว่าเอามะละกอใส่เถอะ
อย่าใจเย็น มันจะบ่แซ่บนะ
อันนี้ก็ต้องบอกระดับผบ.พันมาเองนะครับผม
โอ้ขนาดนั้นเลยเนาะ ผมมีน้ำก็ดีว่ะน้ำบักขามไหมที่น้ำ
บอกว่าเป็นไงคือยุทธเสีย คือยุคผมอะ
ปาดหุงคือสวะขักขาแน่เลย
โอ้
ปาดหุงผู้ใดคืองามคักงามแน่แท้
บอกของผมเลยจี
ผู้ใดฝัน
พี่จิ๊บฟัน
โคกกับโคกน้อย ที่ได้ออกโคกไหมแล้วล่ะ
โอ้อันนี้คืออยู่เสียคืออยู่
โคกน้อยโคกน้อยไปเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิ โคกมันสิ
เขิดมันจะระบบโคกมันจะระเบิด
ว่ามัน โคกมันสิแตกนะ งานหัว
เอาเนี่ย
เอาไม่เด้อยกขึ้นมา
อันนี้คือ
มันไม่เด้อ
เอาเนี่ย
เอาจานมาจานมา
แจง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 จานจานแจง
ได้จานไหนนี่ จานเยอะเลยเหรอ
อันนี้คือปลามันสุกนะทุกคน
เห็นไหมว่ามันลอยได้
โอ้ยมัวตัวห่วงส้มตำแทนที่จะมาเอาปลาก่อนปลาในควันขโมงกันเนี่ย ไอ้ส้มตำช่วยมึงแจงมาเอาปลาก่อนเร็ว
มันไปถึงดาวอังคาร
โอ้ยทำไมเยอะ
อ่า
อันนี้เราออกก่อนนะ ลองชิมสิ เผ็ดนะเหมือนเผ็ดเลยนะดูสิ
เสียเนี่ยเอาไงไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวผม
อร่อยไม่หวาน
พุงมันยังไม่สุกเด้
ไม่ยกนิ้วให้เมียรสเปรี้ยวแล้ว
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดเท่าไหร่แล้ว
เอา ปุ้นมาแล้วเธอปลาเธอมาแล้วค่ะ
สิวเยอะมากทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยนั่ง
ปลาก่อนพี่ป้องเข้ามาทางนี้หนูไปนั่งถูพื้น เอาไว้เดี๋ยวจะไม่แต่เอาไป
อันนี้นะทุกคนเอาความมาใกล้ทุกคน อยู่ให้อยู่หน้าเก้าพี่น้อง เอาเสียเจ้าก่อน
เอาแม่
เอาเลย
กิน
กันเด้อกันเด้อ
โอ้ยเชื่อมเชื่อมทำไหม
อันนี้มันจะมาต้อมเนี่ยมาดูเนี่ย
อ่า โอเค
ใช้ทั้งเครื่องนี้ไม่กล้ากินแล้วเนี่ยกลัวเป็นโควิด
ตัวนี้เดี๋ยวกันเนี่ย แซ่บแซ่บ สุดยอดเลย
เนี่ยมันต้องมาถ่ายใครใกล้ๆไงเนี่ย เห็นไหมเห็นเคียงไหม จริงดูเนี่ย
ยังเลย
เอาท่าน
เอาได้เขาจับกินเองได้แต่ช่อง
เอาเนี่ยเอาเนี่ย โอ้ระดับผบ.พัน
อืม
กินไวแท้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาพอก่อน ก็ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะทุกคนแล้วก็ ต่างคนต่างเมาแมงตับเต่าหาย <laughs> แต่ว่าแม่มันไม่หายมันอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า แมงตับเต่าเดี๋ยวย่างปลากินกันก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันใครอยากดูรีวิวรถนะก็วันพรุ่งนี้นะแต่จัดการให้ ก็อันนี้ก็จะเป็น ปลาที่เราซื้อมาจากตลาดนัดนะ
เอาตัวตั้งแต่
ไม่คลิปแรกบอกเขาไปไงว่าเราตกไม่ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรนะเสือเนี่ย
เสือย่าง
อันนี้คือสมาชิกทุกคนมารอเรากินทุกคน
ไปล้างมือปุ้น
ใจเย็นค่อยๆกินไปก่อนเดี๋ยวรอไปกินตอนนี้กินตำบักหุงตอนนี้กินปลาตอนไหนล่ะ
ก็ปลาเราก็ย่างก่อนไงเสีย
ไม่หมายถึงว่าเด็กน้อยนะ เอาไหม
วันนี้นี่คือแตงโมปี คุณเป็นไงลูก
คือแล้วเสียเสียบ
โตหายอุ่นหายร้อนยัง
นัว
แต่ว่า
มันก็แซ่บอยู่เสียแต่ว่ามันก็เค็มไปหน่อยนึงไหมเจ้าใส่เกียร์หลายบ่
2 เม็ด 1 เม็ด
อ๋อ
ตามน้ำหนัก เม็ดครึ่งอ่ะปุ้น เม็ดหนึ่งก็พอ
อันนี้น่าจะโอ้
พี่ยังไปทำอะไรกันได้หรือ
อันนี้น่าจะ
ไม่
เสียประสานใส่เกียร์เยอะไป
กินเป็นเหรอ ฉันยังไม่กินเลยนะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เออก็เอาอ่ะมะเขือเทศไม่เปรี้ยวร้านเนี้ย
แต่นี่คือถ้าเราย่างกินแบบสดๆมันก็อร่อยนะ
ร้านไหน
สวนจ้ะ
ส่วนนี้
มาต้อมไอ้นั่นของเต็งเอามาได้ไหมเหรอ
เนาะพอดีเนาะมะเขือเทศ
ไม่หมายถึงว่าไอ้นั่นอะไอ้ไฟแจ้งๆนะแม่
ทำไม
ลงไปเลย
ไม่รู้เอามาตั้งแล้ว
อยู่บ้าน
อ๋อเหรอครับ แล้วก็ชิมแตงโมเขาสักครู่
อันนี้ก็เห็นอยู่
นะน้องเก้าอี้ออกทหารจะ เปิดประทุนไปแล้ว
โอ้ไป
โอ้โห
ใจทหารจะมา งานจะออก
แม่ลองเกิบหนู
อันนี้คือ
วันไหนคะ
จัดการได้หมดไหม โอเคไหม
ไม่หมดแน่นอน
แน่นอนนะ
ไม่
ตัวท็อปของกลุ่ม
เหยียบเลย
ก็ตอนนี้มันก็ใกล้แล้วนะ
อ๋อ อย่าพากันเล่นสลามน้ำมันกิน
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเสือ เสือร้องไห้
หนูทำไม
อันนี้ทางทีมงานก็ ขยับพวกไฟพวกอะไรคือ เห็นกระป๋องเขาเนาะ ขยับพวกไฟพวกอะไรคือเข้าไปในที่มีแสงสว่างมันมากพอเราจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นที่เห็นนั่งอยู่ตรงนั้นคือเขาไม่ได้นั่งฉี่นะแต่ว่าเขาทำอะไรไม่รู้ ก็เมื่อกี้พลิกมาอีกฝั่งนึงนะแต่ว่าเมื่อกี้คือตอนพลิกไปแล้วมัน ไอ้ตัวเนี้ยมันร่วงไปข้างล่าง ก็ไม่รู้ว่าทีมงานจะกินได้ไหม แต่ก็ต้องกินนั่นแหละ
กินได้หมดถ้าสดชื่น
หนูรอกินปลา
โอเค อ่ะลูก
โอ้โห มีเป๊ปซี่ด้วยวันนี้
มา ตัวเสียบเหรอ
เค็มแท้มืออ่องอ่ะ
เสียตัว ฉ่ำๆเลย
ใครเป็นไข้กินไม่ได้เด้อ
คือเดี๋ยวนะเสีย เอาเจ้าลองกินก่อน โอ้ยกระจิ้มเนี้ยจิ้มนี่จะนิดเนี้ยจิ้มลงไปได้หลายช้าๆเดี๋ยวแป๊บนึงช้าๆเอาค่อยๆเอาเข้าปาก
ที่บอกเป็นแค่เอาเก็บ ไม่ใช่ของหนูเล่นด้วยกัน
นั่นแหละเอ้ย อันนี้ก็เป็นแตงโมนะที่เราเตรียมมา
อันนี้สมาชิก
อันนี้คือสมาชิกทุกคนนี่คือตรวจเรียบร้อยแล้วนะเรื่องโควิดเนี่ย
ผ่านการคัดกรองเข้างาน
ผ่านการคัดกรองแล้วเพราะว่าถ้าใครไม่ผ่านอะไรเงี้ยจะได้ไปอยู่นั่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ทุกคนหนีสิ
เย้ตรวจแล้ว
เอาแบบไหนเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมัน ฉันคือเธอ
อันนี้คือหมายถึงว่าเสียจะตำบ่
ค่ะเอาสนุกสนุกด้วย
เราต้องเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกก่อนนะทุกคน
ทำไมได้เยอะจังเลย
เอาเผ็ดนะเผ็ดหน่อยนะ
ขอล้อเผ็ดดีกว่าเสีย
เผ็ดเลยนะ
ได้เผ็ดเลย
แต่ว่าของทุกคนไม่ต้องเผ็ดของเราเผ็ด
ไปเอากระเทียมไหมพ่อจะ
แต่ว่านี่แค่ครึ่งลูกนะ
ใช่หรอ
แต่นี่แค่ครึ่งลูกนะเสีย
โอ้นี่แซ่บแซ่บกระเทียมยี่ห้อนี่
เนี่ย ก็คือยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะไอ้นี่ครึ่งลูกนะ แต่ว่านี่ครึ่งลูกที่เราไอ เขาเรียกว่าเราฝานบ่เสียเราซับบ่
ปลาสุดท้ายก็
อันนี้แค่ครึ่งลูกนะแจง แต่นี่แค่ครึ่งลูกนะเนี่ย
ใช่แล้วครึ่งลูก
แต่นี่คือเหลืออีกซีกหนึ่ง
ครึ่งลูก
อันนี้ก็ทางซอสแจงก็ได้เตรียม โอ้ยซอสแจงโอ้ยรีบไป
แจงซัดเข้าไปแล้วหนึ่งเปก
เอาหนึ่งเปกกับซอสแจงซอสแจง
โดนจมไปแล้วหนึ่ง
มันที่ถือไอโฟนนั่น
บอเป็นอย่างนี้แหละบอเป็นอย่างเอาใส่ไปกินเอาจะกระตำไป
มันแตกก้อนเดี๋ยว
เอาแค่นี้แหละ